มีไปฟังธรรมก็หันมาเป็นเรื่องของการแบบปฏิบัติมากขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดที่ตัวพระ อย่ายึดติดที่ตัวบุคคล แต่ให้ยึดติดที่เรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่อย่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เราเห็นแล้วเราทนไม่ได้ <laughs> อยากจะช่วยในส่วนไหนที่แบบเราสามารถช่วยได้ให้กับพี่ๆทหารคือรู้จักกันมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆดิวดีกับเบลมาเสมอ ก็บอกว่าแบบเก่งมากเขาก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่ดีสำหรับเขาด้วยค่ะ
หลังจากที่ดาราสาวดิวอริสราเจอมรสุมชีวิตถาโถม โดยเฉพาะข่าวหนีหนี้หลายสิบล้านบาท แต่ล่าสุดกลับเมืองไทยเพื่อเคลียร์ปัญหา พร้อมร่วมงานศพคุณพ่อ ปรากฏว่ายังมีเพื่อนในวงการเดินทางไปให้กำลังใจมากมาย โดยเฉพาะนางเอกสาวเบลล่าราณี ที่เธอได้เปิดเผยขณะมาร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ แบรนด์ Royal Ivy Regatta ว่ารู้จักกับดิวมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการใหม่ๆ เคยซัพพอร์ตกันมาตลอด วันนี้ก็ยังอยากให้กำลังใจ เชื่อว่าจะมีวันที่ดีสำหรับดิวอยู่แล้วจากนั้นสาวเบลยังได้เปิดใจในฐานะนางเอกสายบุญ เกี่ยวกับข่าวฉาวงการสงฆ์รวมทั้งการไปซัพพอร์ตทหารและชาวบ้านชายแดนไทยเขมรด้วย ส่วนจะซัพพอร์ตในรูปแบบใดบ้าง ตามไปฟังกันค่ะ
เจอเบลก็ต้องคุยเรื่องทำบุญ
เอ๊ะมีทำบุญอะไรอีกคะ
ทำบุญนะทำบุญอีกแล้วอันนี้ก็คือเราก็ยังทุกครั้งที่ว่างเราคือต้อง ไปให้ได้ต้องเข้าวัดเลยใช่ไหมคะเบล
ยังนึกไม่ออกเลยว่าล่าสุดคืออะไรอ๋อมีไปฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะแบบวันแม่ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ทำแต่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยว่างแล้วจะต้องไปอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ค่ะช่วงนี้ก็หันมาเป็นเรื่องของการแบบปฏิบัติมากขึ้นซะมากกว่า
เพราะตอนนี้ก็คือเบลก็ยังทำทุกอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆใช่ไหมคะเรื่องบุญ
เอิมก็อย่างที่บอกค่ะตามโอกาสตามวาระโอกาสด้วยค่ะ
เพราะว่าต้องขออนุญาตถามเลยเพราะว่าแบบตอนเนี้ยวิกฤตศรัทธาเรื่องพระสงฆ์เรื่องวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแรงตัวเบลมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อื ม ค่ะ ก็
กับวัดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คืออย่างครูบาอาจารย์ที่เคยแบบเคยสอนเบลอย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็จะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดที่ตัวพระอย่ายึดติดที่ตัวบุคคลแต่ว่าให้ยึดติดที่เรื่องธรรมะหรือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะคือเบลอย่างที่บอกว่าคือเหมือนแบบ ถ้าใครที่จะสะดวกจะทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคือเบลอ่ะก็คือสะดวกทำแบบนี้แล้วเบลก็รู้สึกว่าเบลอ่ะได้สละอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เบลได้รับแล้วค่ะคือการได้สละทรัพย์ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกไม่ยึดติดกับทรัพย์ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะก็แต่อย่างที่บอกก็อย่างช่วงนี้ก็คือหันมาทำในเรื่องของงานปฏิบัติให้มากขึ้นความจริงการปฏิบัติอ่ะคือเรื่องทั้ง การจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าวิปัสสนาอะไรต่างๆ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นบุญที่ยั่งยืน เป็นบุญที่เราได้รับและเห็นผลในทันทีอะค่ะ เราจะได้รับการเห็นผลแบบทางด้านจิตใจในทันทีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใครที่เหมือนรู้สึกผิดหวังหรือว่าหมดศรัทธาอย่างเงี้ย เบลอยากให้ลองหันกลับมาลองแบบปฏิบัติดูอะค่ะ ลองเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องนี้ดู อาจจะ คุณก็ไม่ต้องไปทำบุญหรืออะไรที่คุณแบบไม่สบายใจก็ได้ แต่ว่ายังไงอะการปฏิบัติกับตัวเองหรือว่าวิปัสสนาอย่างเงี้ยได้บุญทางใจแน่นอนนะคะ คือความจริงแล้วเบลอะทำบุญทุกรูปแบบนะคะ เบลไม่ได้ทำแค่ที่วัดอย่างเดียว ก็จะทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับหลายอย่างสัตว์อะไรอย่างเงี้ย คือทำครบหมดเลยค่ะ วัดก็คือเป็นแค่อีกหนึ่ง part หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่ต่อไปให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเงินสดมันทำไมหรอ ความจริงแล้วมันลงด้วยอะไรก็ได้แหละ จะด้วยแรงก็ได้ ด้วยศรัทธาอนุโมทนาก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรามีกำลังในตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีโอกาสได้ทำ อาจจะทุกคนเห็นว่าอาจจะมากหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเบลก็แยกแยะเรื่องนี้ใช่ไหมหมายความว่าเราก็ไม่ได้เสื่อมศรัทธาจนเลิกทำกับวัดเลิกทำบุญกับพระอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ได้รู้สึกเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาค่ะ แต่ว่าก็ยอมรับจริงๆว่าอาจจะต้องเหมือนก็เช็คให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ใจพระดีอะไรแบบเนี้ย
ก็น่าเห็นใจพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ ก็เบลเห็นเหมือนครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนเยอะมาก วัดบางวัดในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะวัดป่าเขาจะเป็นศูนย์กลางเลยในการเหมือนกระจายความช่วยเหลือไปสู่ชุมชน เพราะว่าการเหมือนจะต้องรอในเรื่องของอะไรคือชาวบ้านนะขอวัดง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางวัดก็คือจะกระจายแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป อันนี้ก็ถ้าเราเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือได้ อันนี้ก็เบลก็รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนที่ดี เพราะว่าเราไม่ได้แค่จบที่การทำบุญให้เงินแบบหรือให้วัดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันได้กระจายไปสู่ชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องช่วยบริจาคของจำเป็นให้พี่ๆทหารชายแดนที่เราว่า
อ๋อค่ะเหมือนเดิมค่ะ อยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะ คือรู้สึกว่าเราก็มีกำลังแล้วก็อยากจะเราเห็นแล้วเราทนไม่ได้ <laughs> เราแบบอยากจะช่วยในส่วนไหนที่แบบเราสามารถช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนหาของจำเป็นให้กับพี่ๆทหารหรือว่าส่งขนมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีโครงการสำหรับอันนี้คือเป็นแบบพี่ๆที่รู้จักเขาทำแล้วเดี๋ยวเบลอาจจะไปช่วยอะนะคะ คือไปช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องเด็กสตรีที่หรือว่าคนชราที่เขาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็ไม่มีหนทางในการจะ ในส่งตัวเองในเรื่องของการเรียนหรือว่าไม่มีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีโครงการต่อไปค่ะ
เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราจะรันหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบไปช่วยรณรงค์ค่ะ อ๋อค่ะคือรู้จักกันมาตั้งแต่เบลเล่นละครแบบเข้าวงการแรกๆเลยค่ะคือดิวดีกับเบลมาเสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มีการเหมือนได้คุยกันเรื่อยๆหรือว่าได้เจอกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ในวันที่คนสูญเสียก็ต้องการกำลังใจแล้วเบลก็อยากไปให้กำลังใจค่ะ
มีการพูดคุยให้กำลังใจยังไงกันบ้างคะกับ
วันนั้น
ก็บอกว่าเออแบบเก่งมากคือเขาก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าดิวก็แบบกลัวร้องไห้แบบไม่เอาอย่าพูดเดี๋ยวร้อง
ในภาพวิดีโอวันนั้นนะพอ
อย่างตัวเขาเองการกลับมาครั้งเนี้ยว่าคนไทยยังไม่ทิ้งเขาแล้วก็แบบว่าเพื่อนในวงการก็ยังรัก
ให้โอกาส
อืมค่ะก็ดีใจกับเขาด้วยล่ะค่ะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่ดีสำหรับเขาด้วยค่ะ
พี่เบลช่วยเล่าวินาทีตอนที่เราไปถึงร้านแล้วก็พี่ดิวเขาวิ่งมากอดพี่เบลให้หน่อยให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ไม่ได้มี moment อะไรเลยค่ะก็ทักทายปกติค่ะแล้วก็ได้เจอน้องไซรัสค่ะ
น้องไซรัสเป็นยังไงบ้างครับพี่เบล
อืม น่ารักพูดเก่ง <laughs> ค่ะก็ ยอมให้อุ้มก็นั่นแหละค่ะก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีของเขาแหละอืม
อันนี้เราไม่ได้เจอกันนานหรือยังคะ
เป็นปีสองปีเหมือนกันค่ะใช่ส่วนมากก็จะแบบ คุยกันในไดเล็กนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่เบลเปิดร้านดิวก็คือ มาช่วย support เบลด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการกลับมาครั้งตัวเองด้วยการขายของเรามีแบบจะสนับสนุนเขาไหมคะ
อ๋ออันนี้ ขายของอะไรนะคะ
ขายของไลฟ์สดนะคะ
อ๋อพอดีไม่ค่อยได้เล่นค่ะเลยไม่ทราบค่ะแต่ก็เออแบบเป็นกำลังใจให้ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ